iPhone มันดีอย่างนี้นี่เอง
ตัวเองด้วยนะ ไม่ไป
เอาค่ะ
ไม่ไปกันเหรอ
เอาแก้วมาด้วยนะลูก
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันจะหกนะ
ไม่ไปกันเหรอคะ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ไปกันไหมอ่ะ ไม่ไป
อันนี้เก็บแก้ว
ใครบอก
ไปทานที่เล็กมาก
ที่ติดเมื่อกี้ไอ้กันตายเลยอ่ะ
ไม่มีใครเต้นกันเหรอ
มันไม่เหมือนอันนั้น มันไม่เหมือนอันนั้นงานมันเปิด
เป็นงานปิด
ไอ้อัดคลิปตัวเองด้วยนะ
ถ่ายรูปถ่าย
ถ่ายรูปตัวเองด้วยนะ
ใช่
นะ
วันนี้ศิลปินต้องดูแลตัวเองในการถ่ายรูปตัวเองถ่ายคลิปตัวเองด้วย
ให้แขกผู้มีเกียรติช่วยถือกล้อง
ไม่ไป
ไปครับ
เนท
ฝากกล้องไว้
กลับถึงบ้านแล้วถ่ายรูปถ่ายคลิปด้วยนะ ว่ายังอยู่ดีมีสุข
โอเค เดี๋ยวทวิส
ทวิสทวิสด้วยนะแสดงว่าต้องหลายรูป
ถึงบ้านแล้ว
เอาพี่เกกลับมาเหรอ
ตอนร้อง
พี่เก๋ไปฟิตเนสพี่เพลิร์นอ่ะ
ไปหาพี่เพลิร์นพี่เพลิร์นพี่เพลิร์นเหรอคือน้องเพลิร์น
แหละไปหากิ๊กอีกแล้ว
ไปหากิ๊กอีก
พี่ถ่ายรูปคู่กับพี่เต้ถ่ายรูปคู่หน่อยดิ
เล่นปิ๊ก
ปิ๊กอีกแล้ว เปิดทาง
เอาแหวกให้เขาหน่อย
ฝรั่งอีกแล้ว
ไม่ได้กินกันมานานแล้ว
ไม่ได้ฟินกันมานานอยากได้มากเลยมินิคอนเนี่ย
มาจัดเลย
บ้า
ฟ้าหาตังค์มาจ้างน้องเร็ว
ไม่มีเงิน
ฟ้าขาย iPad ขายกล้องขายทุกอย่างที่มีแล้วก็จ้างน้อง
แตกไล่แพด
เอา iPad ไปขาย
1,500
ได้500
นี่ไงขายเน็ตต่อ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โชคดีนะลูกถ่ายรูป
บ๊ายบายดูแลตัวเองนะ
วอร์มเสียงด้วยเด้อ